ก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุ เมตยะและภูมิชกะเป็นพระบวชใหม่ และมีบุญน้อย เสนาสนะของสงฆ์ชนิดเลวและอาหารอย่างเลวนี่ ย่อมตกถึงแก่เธอทั้งสองครับ ครั้งนั้นชาวบ้านในพระนครราชคฤห์ชอบถวายเนยใสน้ำมัน แกงที่มีรสดีๆบ้าง นะซึ่งจัดปรุงเฉพาะพระเถระทั้งหลายฮะ พระเถระทั้งหลาย โยมโดยมากโยมเขาชอบถวายพระเถระนะครับ ส่วนภิกษุมีพรรษาน้อยก็เลยจะไม่ค่อยจะ มีอยู่มีกินสักเท่าไหร่นะฮะ ส่วนภิกษุเมตยะและภูมิชกาเนี่ยเขาถวายอาหารอย่างธรรมดาธรรมดา ตามที่จะหาได้นั่นแหละ เป็นชนิดปลายข้าวเป็นน้ำผักดองเป็นกับอย่างเงี้ยฮะ เวลาหลังอาหารเธอทั้งสองกลับจากบิณฑบาต เที่ยวถามภิกษุผู้เถระว่า ในโรงฉันของพวกท่านมีอะไรมีอาหารอะไรบ้างขอรับ ในโรงฉันของพวกท่านมีอาหารอะไรบ้างขอรับ คือจะเที่ยวถามว่าตัวเองทำไมได้แต่อาหารเจ็บบ้านๆพื้นๆธรรมดา มาถามพระเถระสิว่าพระเถระฉันเหมือนเราหรือเปล่านะฮะ พระเถระบางพวกก็บอกอย่างนี้ว่าพวกเรามีเนยใสน้ำมันแกงที่มีรสอร่อยอร่อยขอรับ ภิกษุเมตยะและภูมิชกะก็ ชอบนะพูดอย่างนี้ว่า พวกกับผมไม่มีอะไรเลยฮะ พวกกับผมไม่มีอะไรเลยขอรับมีแต่อาหารอย่างธรรมดาตามแต่จะหาได้ เป็นชนิดปลายข้าวมีน้ำผักดองเป็นกับ สมัยต่อมาคหบดีผู้ชอบถวายอาหารที่ดี ถวายภัตตาหารวันละสี่ที่ แก่สงฆ์เป็นนิจนะครับเป็นนิจภัตนะครับ เขาพร้อมด้วยบุตรและภรรยาอังคารอยู่ใกล้ๆในโรงฉัน คนอื่นๆย่อมถามด้วยข้าวสุกกับข้าวน้ำมันมีแกงที่มีรสอร่อย คราวนั้นพระตุเทศได้ถวายภัตตาหารของ คหบดีผู้ชอบถวายอาหารที่ดีเนี่ย แก่เมตยะและภูมิชกะ เพื่อฉันในวันรุ่งขึ้นคือเขาแจกอาหาร ภิกษุสองรูปเนี่ย จะได้รับแจกอาหารจากพระตุเทศ ให้ฉันในวันพรุ่งนี้ ซึ่ง คหบดีคนเนี้ยที่ชอบถวายอาหารดีๆเนี่ย สองคนนี้ก็จะ ที่ชอบถวายวันละสี่ที่เนี่ยนะครับ สองท่านนี้ก็จะได้ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะ ได้รับแจกไปแล้ว ขนาดนั้นคหบดีผู้ชอบถวายอาหารที่ดีเนี่ย ได้ไปสู่อารามด้วยกรณียะบางอย่างครับ แล้วเข้าไปหาท่านพระทัพพระมรบุตรถึงสำนัก ครั้นแล้วจึงนมัสการท่านพระทัพพมัลลบุตรแล้วนั่งณที่สมควรข้างหนึ่ง ท่านพระทัพพมัลลบุตร ยังท่านคหบดีผู้นั่งแล้วให้เห็นแจ้งให้สมาทานให้อาจหารให้ร่าเริงด้วยธรรมีกถา ครั้นแล้วท่านคหบดีได้เรียนถามท่านว่า ภัตตาหารเพื่อจะฉันในวันพรุ่งนี้ ที่เรือนของกับผมเนี่ยพระคุณเจ้าจะถวายภิกษุรูปไหนขอรับ เนี่ย ท่านพระทัพพมัลลบุตรตอบว่าอาตมาจัดให้แก่ภิกษุเมตยะและภูมิชกะ ครับ ขณะนั้นท่านคหบดีได้มีความน้อยใจว่า ไฉนภิกษุลามก จากฉันภัตตาหารในเรือนของเราเล่า ดังนี้คือไม่พอใจนะครับ ดังนี้แล้วไปเรือนสั่งหญิงคนใช้ว่าแม่สาวใช้ เจ้าจงจัดอาสนะไว้ที่ซุ้มประตู ไม่ต้องให้เข้าบ้านนะ แล้วอังคาสภิกษุผู้จะมาฉันภัตตาหารในวันพรุ่งนี้ด้วยไปข้าวด้วยน้ำผักดองนะว่างั้น อันนี้ก็ไม่ดีนะเนี่ยนะ อุบาสกก็ได้ ก็ไม่ได้น้อมไปในคือถ้าถวายสงฆ์นะฮะถ้าถวายสงฆ์ อันนี้เขาถวายภัตตาหารแก่สงฆ์ไหมเนี่ย แก่สงฆ์เป็นนิดเนี่ยนะนี่ แต่ว่า ท่านก็มีความคิดอย่างนี้นะฮะว่ามันก็เลย มันก็จะขัดกันกับทักขิณาวิภังคสูตรนะครับ ที่ว่า ถ้า ถวายสงฆ์แล้วเนี่ยจะเป็นใครก็ได้พระทุศีลไปก็ไปในนามของสงฆ์นะฮะก็ควรทำความเคารพนะฮะ แต่ท่านก็เป็นอย่างนี้นะฮะ เอาละท่านก็สั่งคนใช้ไว้คนใช้ก็รับคำอย่างนั้นเจ้าข้า ครั้งนั้นภิกษุเมตยะและภูมิชกะ กล่าวแก่กันและกันว่าคุณเมื่อวานนี้ท่านพระตุเทศจัดภัตตาหารในเรือนท่านกัลยาณ ภัตติกาเศรษฐีนะครับไอ้ข้าบดี กัลยาณภัตติกาข้าบดี ให้พวกเรา พรุ่งนี้ท่านข้าบดีพร้อมด้วยบุตรภรรยาจะกังขาดเราอยู่ใกล้ๆคนอื่นๆจะถามด้วยข้าวสุกก็จะถามท่านนะครับคนอื่นก็จะมาใกล้ๆท่านแล้วก็ถาม ท่านตรงนี้อร่อยนะครับฉันหน่อยนะอย่างนี้อย่างนี้นะฮะ ภิกษุก็จะ ให้ดีใจเนาะมีคนมาถามอยู่ข้างๆก็ฉันได้เยอะนะฮะเหมือนนางวิสาขาอนาถบิณฑกาเศรษฐีเนี่ย จะชอบมาอังคาดนั่งอยู่ใกล้ข้างหน้าแล้วก็ยกอันนั้นอันนี้ให้เนี่ย ภิกษุก็ฉันอร่อยนะถ้าฉันบ้านนางวิสาขาเนี่ย ฉันได้เต็มที่เลย เพราะรู้ใจไง รู้ใจพระไง ครับ เป็นคนคุ้นเคยรู้ใจพระพระก็ ถูกอัธยาศัยด้วยนะครับ คุ้นเคยกัน ต่อไปก็ อันนี้พูดกันอย่างนี้นะฮะ คนอื่นๆจักถามด้วยข้าวสุกกับข้าวน้ำมันแกงที่มีรสอร่อย รสอร่อยอร่อย ด้วยความดีใจนั่นแลตกกลางคืนฮะ เธอทั้งสองนั้น จำวัดไม่หลับเต็มอิ่มเลยฮะ ตื่นเต้นฮะ ตื่นเต้น ครั้นเวลาเช้าภิกษุเมตยะและภูมิชกะของอันตราวาสกแล้วถือบาตรและจีวรเดินเข้าไปยังนิเวศของท่านกัลยาณภัตติกะคหบดี หญิงคนใช้นั้นได้แลเห็นภิกษุเมตยะและภูมิชกะกำลังเดินมาแต่ไกล ครั้นแล้วจึงปูอาสนะถวายที่ซุ้มประตูนั่นแหละ แล้วกล่าวว่านิมนต์นั่งเจ้าข้า จึงภิกษุเมตยะและภูมิชกะนึกว่า ภัตตาหารจะยังไม่เสร็จเป็นแน่เลย นะเขาจึงให้เรานั่งพักที่ซุ้มประตูก่อน
<laughs> ก็ไม่เข้าไป
ขณะนั้นหญิง คนใช้นำอาหารปลายข้าวซึ่งมีน้ำผักดองกับเป็นกับมาถวายฮะแล้วก็อาราธนาว่านิมนต์ฉันเถิดเจ้าข้า ภิกษุก็บอกว่าน้องหญิงพวกฉันเป็นพระรับ นิมนต์นะพวกฉัน นี่เป็นพระรับฉันนิตยภัตนะ หญิงก็บอกว่าดิฉันทราบเจ้าค่ะ พระคุณเจ้าเป็นพระรับฉันนิตยภัต แต่เมื่อวานนี้เองท่านข้าบดีได้สั่งดิฉันไว้ว่า แม่สาวใช้เจ้าจงจัดอาสนะไว้ที่ซุ้มประตูแล้วอังคาสภิกษุผู้จะมาฉันภัตตาหารในเรือนพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้ด้วยปลายข้าวกับน้ำผักดองเป็นกับดังนี้นิมนต์ฉันเถิดเจ้าค่ะ จึงภิกษุเมตยะและภูมิชกะปรึกษากันว่าอาวุโส เมื่อวานนี้เองท่านข้าบดีไปสู่อารามในสำนักของ ในสำนักท่านพระทัพพมัลลบุตรนี่ เราคงถูกพระทัพพมัลลบุตรยุยง ในสำนักข้าบดีเป็นแน่ทีเดียวผูกใจโกรธแล้ว เพราะความเสียใจนั่นแลเธอทั้งสองรูปนั้นฉันไม่ได้ดังใจนึก ครั้นกลับจากบิณฑบาตถึงอารามในเวลาหลังอาหารเก็บบาตรและจีวรแล้วนั่งรัดเข่าด้วยผ้าสังกติอยู่นอกซุ้มประตูอารามนิ่งนิ่งอั้นเก้อเขินคอตกก้มหน้าซบเซาไม่พูดจา ครั้งนั้นแหละภิกษุณีนะครับภิกษุณีเมตยะ เข้าไปหาภิกษุเมตยะก็ภิกษุณีมีชื่อเหมือนกัน
นิตยา
เมติยาภิกษุณีเมตยาเนี่ยเป็นพรรคพวกของเขานะครับ ภิกษุณีเมตยา เข้าไปหาภิกษุเมติยะและภูมิชกะถึงสำนัก ครั้นแล้วได้กล่าวคำนี้ว่าดิฉันไหว้เจ้าค่ะ เดินเข้าไปก็ไปเห็นนั่งก็ยกมือไหว้ตามธรรมเนียมนะครับ เมื่อนางกล่าวอย่างนั้นแล้ว ภิกษุเมติยะและภูมิชกะมิได้ทักทายปราศัยเลยครับ นางจึงกล่าวว่าดิฉันไหว้เจ้าค่ะแม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สองภิกษุเมติยะและภูมิชกะก็ไม่ได้ทักทายปราศัย นางจึงได้กล่าวเป็นครั้งที่สามว่าดิฉันไหว้เจ้าค่ะเป็นครั้งที่สาม แม้ครั้งที่สามภิกษุเมตยะและภูมิชกะก็ไม่ได้ทักทายปราศัย ภิกษุณีเมติยาถามว่าดิฉันผิดอย่างไรต่อพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าไม่ทักทายปราศัยกับดิฉัน เพื่อประสงค์อะไร ภิกษุทั้งสองตอบว่าจริงอย่างนั้นแหละน้องหญิงพวกเราถูกพระทัพพมัลลบุตรเบียดเบียนอยู่เธอยังเพิกเฉยได้ กลับจะทำให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับนี่ แม้ดิฉันจะช่วยเหลืออย่างไรเจ้าค่ะ ดิฉันจะช่วยเหลืออย่างไร น้องหญิงเธอถ้าเธอเต็มใจช่วยวันนี้แหละ พระผู้มีพระภาคเจ้าจะต้องให้พระทัพพมัลลบุตรสึก นางก็บอกว่าดิฉันจะทำอย่างไร ดิฉันสามารถจะช่วยเหลือด้วยวิธีไหน มาเถิดน้องหญิงพวกเจ้า เธอจงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับครั้นแล้วจงกราบทูลอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าข้ากรรมนี้ไม่เหมาะกรรมนี้ไม่ควรทิศที่ไม่มีภัยไม่มีความจันไรไม่มีอันตราย บัดนี้กลับมีภัยมีจันไรมีอันตรายณสถานที่ไม่มีลมบัดนี้กลับมีลมแรงขึ้น หม่อมฉันถูกพระคุณเจ้าทัพพมัลลบุตรประทุษร้าย คล้ายน้ำถูกไฟเผาพระพุทธเจ้าข้า ประทุษร้ายคือข่มขืนนะครับ นี่ใส่เรื่องอย่างนี้ ภิกษุณีเมติยารับคำภิกษุเมตยะและภูมิชกาว่าตกลงเจ้าค่ะ แล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับคั้นถวายบังคมแล้วได้ยืนหน้าที่สมควรข้างหนึ่งกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้ากรรมนี้ไม่เหมาะไม่ควรนะครับดังที่ว่าไปแล้ว นะ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเหตุเป็นข้อมูลนั้นในเพราะเหตุแรกเกิดนั้นแล้วทรงสอบถามท่านพระทัพพมัลลบุตรว่าทัพพะเธอยังระลึกได้หรือว่าเป็นผู้ทำกรรมอย่างที่นางภิกษุณีนี้กล่าวหา ท่านพระทัพพมัลลบุตรกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ ย่อมทรงทราบว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นฉันใด แม้ครั้งที่สองพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามท่านพระทัพพมัลลบุตรว่าทัพพะ เธอยังระลึกได้หรือว่าเป็นผู้กระทำกรรมดังนางภิกษุณีนี้กล่าวหา ท่านพระทัพพมัลลบุตรกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าพระองค์ย่อมทรงทราบว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นเช่นใด แม้ครั้งที่สามนะก็สอบถามอย่างนั้นเหมือนกันนะพระทัพพมัลลบุตรก็กล่าวอย่างนั้นเหมือนกัน นะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าทัพพะ บัณฑิตย่อมไม่กล่าวแก้คำกล่าวหาเช่นนี้ถ้าเธอทำก็จงบอกว่าทำถ้าเธอไม่ได้ทำก็จงบอกว่าไม่ได้ทำท่านพระทัพพมัลลบุตรก็กราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ตั้งแต่ข้าพระพุทธเจ้าเกิดมาเนี่ยแม้โดยความฝัน ก็ยังไม่รู้จัก เสพเมถุนเลยฝันว่าได้เสพเมถุนก็ยังไม่เคยฝันเลย จะป่วยกาบใยถึงเมื่อตอนตื่นเล่าว่างั้น ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแลพวกเธอจงให้ภิกษุณีเมตยาสึกเสียนะ จับสึกเลยนะครับนี่ และจงสอบถามภิกษุเหล่านี้ รับสั่งดังนี้แล้วพระองค์เสด็จลุกจากที่ประทับเข้าพระวิหารไป หลังจากนั้นภิกษุทั้งหลายได้ให้ภิกษุณีเมตยาสึก จึงภิกษุเมตยะและภูมิชกะได้แถลงเรื่องนี้กับภิกษุทั้งหลายว่าอาวุโสทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายอย่าให้ภิกษุณีเมตยาสึกเลย นางไม่ผิดอะไรเพราะกับผมแค้นเคืองไม่พอใจมีความประสงค์จะให้ท่านพระทัพพมัลลบุตรเคลื่อนจากพรหมจรรย์ จึงให้นางใส่ไคร้ครับ ภิกษุทั้งหลายถามว่าอาวุโสทั้งหลาย ก็นี่พวกคุณโจทย์ท่านพระทัพพมัลลบุตรด้วยธรรมถึงโทษปาราชิกเลยหรือ อย่างนี้นะฮะ ด้วยธรรมมีโทษถึงปาราชิกอันหามูลไม่ได้หรือ ภิกษุสองรูปนั้นสารภาพว่าอย่างนั้นขอรับ บรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจใคร่ต่อสิกขาต่างก็เพ่งโทษตีเตียนโพลธนาว่าฉะไหนท่าน ฉะไหนภิกษุเมตยะและภูมิชกะจึงได้โจทย์ท่านทัพพมัลลบุตรด้วยธรรมมีโทษถึงปาราชิกอันหามูลมิได้เล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นเนื้อความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธเจ้าก็เรียกมาสอบถามนะครับ เธอทั้งสองก็รับว่าจริงอย่างนั้นครับ ก็ทรงพระองค์ก็ทรงติเตียนแล้วก็จะทรงบัญญัติสิกขาบท นะครับมีนัยยะเดียวกันกับสิกขาบทก่อนๆแล้วในข้อความนี้นะครับ ต่อไปมาดูพระบัญญัตินะครับ ภิกษุทั้งหลายก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่า อันหนึ่งภิกษุใดขัดใจมีโทษไม่ช่ำชื่นตามกำจัดซึ่งภิกษุด้วยธรรมมีโทษถึงปาราชิก อันหามูลมิได้ด้วยหมายว่า แม้ไฉนเราจะยังเธอให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์นี้ได้ ครั้นสมัยอื่นแต่นั้นอันผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาก็ตามไม่ถือเอาก็ตาม แต่อธิกรณ์นั้นเป็นเรื่องหามูลมิได้และภิกษุยังอิงโทสะอยู่เป็นสังฆาทิเศษ สิกขาบทวิภังค์ ภิกษุใดอันหนึ่งภิกษุใดก็ว่าไปแล้วมีความเนื้อความเหมือนกับสิกขาบทก่อนๆที่ผ่านมา คำว่าภิกษุก็ ขยายคำภิกษุนะครับมีผู้ขอเป็นต้นผู้เห็นภายในวัฏฏะเป็นต้นครับ คำว่าซึ่งภิกษุ หมายถึงภิกษุอื่นนะครับโกรธขัดใจแล้วก็ตามกำจัดภิกษุอื่นนะครับ หมายถึงภิกษุอื่นคำว่าขัดใจมีโทสะคือโกรธไม่ถูกใจไม่พอใจแค้นใจ เจ็บใจ คำว่าไม่แช่มชื่น คือเป็นคนมีใจไม่แช่มชื่นเพราะความโกรธนั้น เพราะโทสะนั้นเพราะความไม่ถูกใจนั้นและเพราะความไม่พอใจนั้นชื่อว่าอันหามูลที่ชื่อว่าอันหามูลไม่ได้ ได้แก่ไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้รังเกียจนะครับ ตรงนี้ก็จำให้ดีว่าที่ ภิกษุสองรูปโจทย์ท่านทัพพมัลลบุตรนี่ที่บอกว่าอันหามูลไม่ได้เนี่ย นะครับโจทย์เขาปาราชิกที่ไม่มีมูลเนี่ยนะครับเรียกว่าอันหามูลไม่ได้ คือ คุณไม่ได้เห็นเขาเสพ เหมือนกับว่าคุณไม่เห็นเขาพระทัพพมัลลบุตร เสพเมถุนธรรมกับนางภิกษุณีเมติยาเนี่ยอันนี้ไม่เห็นเนี่ย เรียกว่าหามูลไม่ได้ การท่านเลยขยายว่าไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้รังเกียจนะครับ คำว่าด้วยธรรมมีโทษถึงปาราชิกคือด้วยธรรม ด้วยปาราชิกธรรมทั้ง4สิกขาบท สิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งนะครับคือ โจทย์เขาด้วยเสพเป็นเมถุนธรรมก็ได้เสพโจทย์เขาด้วย อทินนาทานก็ได้นะครับทั้ง4ข้อเลยข้อใดข้อหนึ่งนะครับ คำว่าตามกำจัดได้แก่โจทย์เองหรือสั่งให้โจทย์นะครับ อย่างนี้เรียกว่าตามกำจัด ข้อว่าแม้ฉะไหนเราจะยังเธอให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์นี้ได้ ความว่าให้เคลื่อนจากความเป็นภิกษุให้เคลื่อนจากสมณธรรมให้เคลื่อนจากศีลขันธ์ให้เคลื่อนจากคุณคือตบะ คำว่าครั้นสมัยอื่นแต่นั้น ความว่า เมื่อขณะคราวหนึ่ง ผ่านไปแล้ว คือ ยกโทษไปแล้วโจทย์เขาไปแล้ว จะมีคนเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนะครับ ต่อมาก็เลยบอกว่า คำว่าอันผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาก็ตามนะครับ มีความว่า คือภิกษุเป็นผู้ถูกตามกำจัดด้วยเรื่องใด มีคนเชื่อในเพราะเรื่องนั้นก็ตาม คำว่าไม่ถือเอาก็ตามคือไม่มีใครพูดถึงนะ จะเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตามถือเอาก็ตามไม่ถือเอาก็ตามแหละ ครับ ที่ชื่อว่าอธิกรณ์ได้แก่อธิกรณ์4อย่างคือวิวาทาธิกรณ์อนุวาทาธิกรณ์อาปัตตาธิกรณ์กิจจาธิกรณ์ คำว่าแลภิกษุยัง ยันอิงโทสะอยู่ ความว่าภิกษุกาปฏิภาณปฏิญญานะครับปฏิญญา ภิกษุกล่าวปฏิญาณว่า ข้าพเจ้าพูดเปล่าๆพูดเท็จพูดไม่จริงข้าพเจ้าไม่รู้ได้พูดแล้ว คำว่าสังฆาทิเศษ ความว่าสงฆ์เท่านั้นให้ปริวาสเพื่ออาบัตินั้นชักข้อหาอาบัติเดิมให้มานัตเรียกเข้าหมู่ ไม่ใช่คณะมากรูปด้วยกันไม่ใช่บุคคลรูปเดียวเพราะฉะนั้นจึงตรัสเรียกว่าสังฆาทิเศษครับ เอามาดูบทภาชนี ครับ บทภาชนี ไม่เห็นโจทย์ว่าได้เห็น ภิกษุโจทย์นะภิกษุผู้โจทย์ ไม่ได้เห็นภิกษุผู้กำลังต้องอาบัติปาต้อง ไม่ได้เห็นภิกษุผู้กำลังต้องปาราชิกธรรม เธอโจทย์ว่าข้าพเจ้าได้เห็น ข้าพเจ้าได้เห็นท่านเป็นผู้ต้องปาราชิกธรรม ท่านไม่เป็นสมณะท่านไม่เป็นเชื้อสายพระสักยบุตร อุโบสถก็ดีปวารณาก็ดีสังฆกรรมก็ดี ไม่มีร่วมกันกับท่าน ดังนี้ต้องสังฆาทิเสสทุกๆคำพูด ไม่ได้ยินก็โจทย์ว่าได้ยิน ไม่ได้ยินคือ ภิกษุผู้โจทย์ไม่ได้ยินว่า ภิกษุต้องปาราชิกธรรม ถ้าเธอโจทย์ว่าข้าพเจ้าได้ยิน ว่าท่าน ข้าพเจ้าได้ยินท่านเป็นผู้ไม่ท่านเป็นผู้ต้องปาราชิกธรรม ท่านไม่เป็นสมณะ เป็นต้นนะครับ เขาว่าไม่ได้ยินคนอื่นเขาพูดให้ฟังหรือว่าไม่ได้ยินเองเนี่ยครับอย่างนี้เรียกว่าไม่ได้ยินก็บอกว่าได้ยิน ไปได้ยินได้ฟังเข้ามาโดยที่ ตัวเองยังไม่ประจักษ์แจ้งนะฮะก็เอาไปเล่าต่อๆกันไป ก็มีเหมือนกัน รังเกียจล่ะเป็นยังไง ไม่รังเกียจโจทย์ว่ารังเกียจ ภิกษุผู้โจทย์ไม่ได้รังเกียจว่า ภิกษุต้องปาราชิกธรรมถ้าโจทย์เธอว่าข้าพเจ้ารังเกียจ ท่านเป็นผู้ต้องปาราชิกธรรม ท่านไม่เป็นสมณะท่านไม่เป็นเชื้อสายพระสักยบุตรอุโบสถก็ดีภาวนาก็ดีสังฆกรรมไม่ก็ดีไม่มีร่วมกับท่านดังนี้ต้องสังฆาทิเสสทุกๆคำพูด คือไม่ได้เกิดความรังเกียจเลยนะก็ยัง เห็นหน้ากันแล้วก็ จะเกิดความรังเกียจกันเลยหรือ อย่างนี้นะครับ แต่ว่านี่ที่ก็ไม่ได้เกิดความรังเกียจก็ กลับไปโจทย์เขานะครับ ว่ารังเกียจเขา โจทย์ไม่เห็นอันนี้ก็จะไม่อ่านหมดนะครับก็ ท่านจะเอาการโจทย์ได้ ไม่เห็นได้ไม่ได้ยินไม่รังเกียจนี่แหละเอามาเป็นตัวตั้งแล้วก็วนๆจับสับกันไปนะครับ ก็จะเป็นมีอะไรบ้างนี่ มีสงสัย มีสำคัญมีอะไรเนี่ยนะฮะ คราวนี้ก็จะเป็นคำ เอาเป็นว่า คำพูดที่จะให้เกิดอาบัติได้นะก็คือ ไปโจทย์เขาด้วย อาบัติปาราชิกอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่มีมูล ไม่มีมูลก็คือไม่ได้ยินมาไม่ได้เห็นมาไม่ได้รังเกียจนั่นแหละครับ เอาข้ามมาเลยนะครับอาจารย์ครับ ก็มาถึงหน้า อันนี้นะครับหน้า450ครับอาจารย์ ความเห็น4อย่างครับ ที่ผ่านๆมานี่รู้สึกจะ เป็นสังฆาทิเศษหมดเลยนะครับนี่ นะ ไม่มีทุรใจไม่มีทุกกฎเลยนะครับนี่ นะ สังฆาทิเศษล้วนๆเลยตัวนี้ จนมาถึงหน้า450นะครับ ความเห็น4อย่าง จำเลยเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์นะครับ จำเลยเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ โจทก์ ผู้โจทก์เนี่ยเขาเรียกว่าโจทก์โจทก์มีความเห็นว่า เป็นผู้บริสุทธิ์1จำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์ โจทก์มีความเห็นว่าไม่บริสุทธิ์1จำเลยเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ โจทก์มีความเห็นว่าเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์1จำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์โจทก์มีความเห็นว่าเป็นผู้บริสุทธิ์1อันนี้ท่านตั้งเหมือนกันครับเป็นมาติกาไว้นะฮะ ก็ได้4อย่างนะครับ ภิกษุต้องปาราชิกธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ย่อมเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์นะครับ ถ้าภิกษุผู้โจทก์เห็นว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่ขอโอกาสต่อเธอก่อนแล้วโจทก์เธอเนี่ยหมายจะให้เคลื่อนต้องทุกกฎกับสังฆาทิเศษ ตรงนี้ท่านเอาไปชี้แจง ไม่ทราบอาจารย์แบงค์จำได้ไหม ตรงที่ท่านเอาไปชี้แจง ในปฐมปาราชิกนะว่า ไอ้ที่ว่าที่เราพูดว่าภิกษุปาราชิกเนี่ยรับประเคนได้ไหม ขาดจากความเป็นพระแล้วไปอยู่ในร่วมกับสงฆ์เนี่ยเขารับประเคนขึ้นไหมมีการกราบไหว้ได้ไหมอย่างเงี้ย ท่านยกตัวอย่างจากข้อนี้ไปข้อหนึ่งฮะ ที่บอกว่าถึงแม้คุณรู้ว่าเขาไม่บริสุทธิ์ นะเขาขาดจากเป็นความเป็นพระแล้วเขาเป็นปาราชิกแล้วเนี่ย นะแต่ว่าคุณเข้าใจว่าเขาบริสุทธิ์นะฮะ แล้วคุณเวลาจะโจทย์เขาเนี่ยโจทย์ได้เรื่องอะไรบางอย่างก็ดีเนี่ย คุณไม่ขอโอกาสเขาเนี่ย มันทำให้คุณต้องทุกข์กฎทั้งที่เขาไม่เป็น แสดงว่าเขายังมีความ ท่านเลยบอกว่า แสดงว่ายังมีความเป็น มีการกราบไหว้มีอะไรอยู่คือสามารถทำผู้ไปโจทย์ท่านน่ะ ใครที่ไปโจทย์ท่านน่ะ คนที่ไปโจทย์จะเป็นอาบัติยังสามารถเป็นอาบัติอยู่ ทั้งที่ท่านขาดจากความเป็นพระแล้วนะ
อืม
จริงๆจริงๆมันน่าจะไม่เป็นใช่ไหมฮะ คือถ้าเราไปโจทย์ท่านทั้งที่ท่านขาดจากความเป็นพระแล้วเนี่ย คนไปโจทย์ท่านไม่น่าจะเป็นอาบัติแต่ไปโจทย์ท่าน
โดยคิด
เป็นอาบัติเฉยเลยไหม
ก็โดยคิดว่าท่านบริสุทธิ์ไง
นั่นแหละครับ
ถ้าคิดว่าไม่บริสุทธิ์ก็ไม่เป็น
ครับนั่นแหละ เนี่ยท่านเอาตัวข้อนี้แหละไปยกตัวอย่างในปาราชิกข้อแรกๆนะ อ่านใหม่นะครับ ภิกษุต้องปาราชิกธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ย่อมเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์นะครับนะ ถ้าภิกษุผู้โจทย์เห็นว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ย ไม่ขอโอกาสนะ ไม่ขอโอกาสต่อเธอก่อนแล้วโจทย์เธอ มาจะให้เคลื่อนต้องทุกกฎนะครับ ทุกกฎกับสังฆาทิเศษนะครับ นะ
ในห้องมีถุงปัจจัย
ไม่มีฮะ
บัตรรวม
แต่ก็มีพวกองค์มัสวาทอยู่ในข้างหลังกันหลังนี้ครับ หน้าต่อข้อต่อมาครับภิกษุต้องปาราชิกธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับคือข้อใดข้อหนึ่งนั่นแหละ ย่อมเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ครับ ถ้าภิกษุผู้โจทย์เห็นว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ขอโอกาสนะ ขอโอกาสเธอก่อนแล้วโจทย์เธอหมายจะให้เธอเคลื่อนเนี่ยเป็นสังฆาทิเศษ ก็รู้ว่า
อืมไม่รู้
อันนี้ไม่รู้นี่เธอต้องแล้วไอ้ภิกษุรูปนั้นเนี่ยต้องปาราชิกแล้วอ่ะ
ว่า รู้
ถ้าภิกษุผู้โจทย์เนี่ยเห็นว่าเธอยังเป็นภิกษุอยู่นะฮะ ก็เลยไป จะขอโอกาสโจทย์เธอเหมือนกันนะ ที่หมายจะให้เคลื่อนจากสังฆาทิเศษเนี่ยก็ยังเป็นสังฆาทิเศษเฉยเลยฮะทั้งที่เป็นท่านขาดจากความเป็นพระแล้วนะ <laughs> เราไปโจทย์ท่านด้วยจะให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์เนี่ยฮะ เราจะเป็นอาบัติเฉยเลยสังฆาทิเศษเฉยเลย อย่างเนี้ยก็แสดงว่ามันก็เหมือนกับว่า มีการลุกลับการกราบไหว้ตามลำดับพรรษายังได้อยู่รับท่านรับประเคนยังได้อยู่อย่างนี้ฮะภิกษุก็ เว้นแต่การบริโภคสังฆกรรมนะครับ ภิกษุต้องปาราชิกธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์นะครับ ถ้าภิกษุผู้โจทย์เห็นว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ขอโอกาสฮะ ไม่ขอโอกาสต่อเธอก่อนแล้วโจทย์เธอหมายจะด่าต้องทุกกฎกับปาจิตตีพระองค์สวาทนะ คือถ้าเราจะโจทย์ใครเนี่ย เราต้องขอโอกาสท่านก่อนนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆจะ โพธนาขึ้นเลยนะ จะโจทย์เธอก็ต้องขอโอกาสท่านก่อนนะครับ แล้วก็ ยกประเด็นยก กันนี้ขึ้นมาเราค่อยว่ากันเราค่อยโจทย์ท่านนะครับ แต่ถ้าไม่ขอโอกาสนี่เป็นทุกกฎนะฮะ ภิกษุต้องอาบัติปาราชิกทำอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ ถ้าภิกษุผู้โจทย์เห็นว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ขอโอกาสต่อเธอก่อนแล้วโจทย์เธอหมายจะด่า ต้องอาบัติปาจิตตีเพราะโอมาสวาทเพราะว่าหมายจะด่านะครับ คุณจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์แหละนะแต่ว่าเราก็ขอโอกาสเธอก่อน ถ้าไม่ขอโอกาสเธอก็เป็นทุกกฎแต่นี่เธอขอโอกาสก่อน แต่หมายจะด่าครับไม่ได้หมายจะให้เคลื่อนนะครับไม่ให้เคลื่อนจากพระศาสนานะหมายจะด่าก็เลยเป็นปาจิตตีเพราะโอมาสวาทนั่นเอง นะครับ ภิกษุไม่ต้องปาราชิกธรรมนะครับไม่ได้ต้องปาราชิกธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ ถ้าภิกษุผู้โจทย์เห็นว่าเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ไม่ขอโอกาส ก่อนแล้วโจทย์หมายใจเคลื่อนต้องทุกกฎ บางคนมองว่า อ้าวก็ท่าน ไม่เป็นพระแล้วนะทำไมผมจะโจทย์ท่านทำไมผมต้องขอโอกาสก่อนล่ะ จะมีประโยชน์อะไรที่ต้องขอโอกาสท่านเพราะว่าท่านขาดจากความเป็นพระแล้วเนี่ย มันไม่เป็นประมาณนะ คุณ ก็ต้องขอโอกาสเหมือนกันนะครับ
อันนี้เขาไม่ได้เป็น
อันนี้ก็เขาไม่ได้เป็นผมพูดประเด็นว่าไม่ขอโอกาสก่อนนะครับว่า จะไปคิดว่าเอ้ยเขาขาดจากความเป็นพระแล้วเราไม่ต้องขอโอกาสก็ได้ เพราะว่ายังไงเขาก็ไม่เป็นพระแล้วอย่างเงี้ย นะครับ ภิกษุไม่ต้องปาราชิกธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ถ้าภิกษุผู้โจทย์เห็นว่าเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ ขอโอกาสต่อเธอก่อนแล้วโจทย์เธอหมายใจให้เคลื่อนไม่ต้องอาบัตินะทำไมไม่ต้องอาบัติพระอาจารย์ครับ
ก็เห็นว่าเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์
ก็เพราะว่าทั้งที่เธอ ยังเป็นผู้ไม่ต้องปาราชิกใช่ไหมฮะ และก็ย่อมเห็นว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
ขอโอกาสก็ไม่เป็น